พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกคนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เราทุกคนทางรัฐบาลและพี่น้องประชาชนได้ผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ท้าทาย แต่ด้วยความรักความสามัคคี และความเข้าอกเข้าใจที่พวกเราคนไทยมีให้กันนั้นทำให้เราสามารถผ่านเรื่องราวอันยากลำบากเหล่านั้นมาได้ค่ะ ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยอย่างหนักในหลายพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมากค่ะ ส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทย แต่ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะรัฐมนตรี ข้าราชการส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ อาสาสมัคร ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนทุกคน ทำให้เราสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ ซึ่งในอนาคตรัฐบาลจะพัฒนาโครงสร้างประเทศไทยให้รับมือกับอุทกภัยได้ดียิ่งขึ้น เพื่อปกป้องและสร้างความปลอดภัยในชีวิตให้กับคนไทยทุกคนค่ะ นอกจากนี้ประเทศไทยประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ สืบเนื่องจากเศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ รวมทั้งยังมีความท้าทายหลายประการเกิดขึ้น ทั้งความขัดแย้งระหว่างประเทศ ปัญหาสงคราม ที่นำมาสู่การกีดกันทางการค้าทำให้ประเทศไทยต้องรักษาจุดสมดุลทางการเมือง การค้าและการลงทุน เพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยดำเนินต่อไปค่ะ ด้วยการทำงานของรัฐบาลจากทุกกระทรวงที่ได้ร่วมออกแบบนโยบายเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ และด้วยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชน ที่ตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลอย่างเต็มกำลัง มีสัญญาณที่ดีว่าเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวค่ะ และเติบโตมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลจะทำให้เศรษฐกิจไทยในปีหน้าและปีต่อๆไปกลับมาแข็งแรงให้ได้ค่ะ ในโอกาสเฉลิมฉลองศักราชใหม่นี้ ดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ร่วมตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดอภิบาล รักษาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเจริญ พร้อมด้วยพรจตุรพิธ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า เหล่าประสบนิกรชาวไทย ตราบกาลนาน พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกคนคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทุกคน ทุกคนจะเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จับต้องได้ โอกาสที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ และได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็น ในโอกาสปีใหม่นี้ ดิฉันขอให้คนไทยทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว เพื่อน และคนที่ท่านรักอย่างมีความสุข เติมพลังกาย พลังใจ ให้พร้อมเตรียมรับโอกาสดีๆ จากรัฐบาลตลอดปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ประสบแต่ความสุข ปราศจากอุปสรรค และภัยอันตรายทั้งปวง และประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการโดยทั่วกัน สวัสดีปีใหม่ค่ะ